ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งฮะ บ่ายโมงสามสิบ เตรียมจะกินข้าวฮะ ส่วนมากจะกินข้าวสายหน่อย ลมก็พัดโบกไปมาอยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ย เลยไม่ร้อนนะฮะ เย็นสบายฮะ อยู่ใกล้ต้นมหารฮะ เช้านี้เราก็นะ ได้ตากผ้า เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าฝนจะตกต่อไปแล้วฮะ เพราะมันเริ่มแล้งแล้วถึงแม้ว่าจะมีฝนตกมาสองสามวันนี่ก็ ก็คงจะไม่ตกอะไรต่อไปนะ ลมพัดเย็นๆนะ ค่อยๆพัฒนาไปเช้านี้เราก็ได้ตัดไม้ กิ่งไม้ไผ่หรืออันไหนที่รกๆเอาออก ก็จะได้โล่งนะฮะ ตอนนี้มะเขือพวงก็ติดเต็มไปหมดแล้วฮะ เออไม่ต้องซื้อมะเขือพวงกินแล้วนะ เต็มไปหมด แล้วก็มีถั่วยงถั่วยาวอีกฮะ เถาวัลย์เลื้อยไปนู่นนะ ปลูกถั่วยาวไปด้วย ต้นมังคุดก็โตเร็วนะ อันนี้ก็ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ฮะ สวยงามดีจัง เอาเครื่องซักผ้ามาไว้ตรงนี้เวลา ถ่ายนงถ่ายน้ำหลังจากซักผ้าแล้วก็ให้มัน น้ำก็ เออ ไปซึมเข้าไป รากต้นไม้ต่างๆนะ นี่ก็ตู้เย็นมาไว้ตรงนี้เพื่อความสะดวกสบายเนี่ย ล้างถ้วยล้างจานกันตรงนี้ เออ ปรับ สถานที่นะฮะ ก็หันมากินข้าวทางนี้แทน ตรงโต๊ะตรงนี้ฮะ ร่มรื่นดีนะ นี่ต้นลำไยฮะ โล่งไปเลยหลังจากเราตัดกิ่งไม้ออก